โอเค ผมพฤหัส วันนี้เพื่อนนะครับ ก็ยังเป็นช่วงวันหยุดของภรรยาอยู่ได้มาช่วย ไม่มานี่แย่เลยผมแย่ขี้แตกแน่ผมแย่ ก็เลยมาช่วยดิขี้เช้านี้ขี้ไปสามสี่รอบแล้วเนี่ย จะนอนในส้วมอยู่แล้ว ไปภรรยามาช่วยต้องมาขายครับหารายได้ พอประทังชีวิตไป การเก็บเก็บกันสักสิบล้านก็จะเลิกขายแล้วนะใช่ไหม เก็บตังค์ให้สักสิบล้านจะเลิกขายใช่ไหม ไม่เลิกเหรอโอ้ใช่ครับ ใช้งานถึงไหนเนี่ย นี่จะขาดอีกไม่เยอะหรอกเออเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเอง อืมร้านเรานะครับร้านเรา เหลือเหลือเหลือ มันก็ดีมันก็ดี สมัครคอมเมนต์ขยันกันหน่อย ร่มใช่ไหมครับ เก้าอี้อยู่ไหนครับ ไม่ใช่เก้าอี้ค่ะ พี่ตัวไม่สูงขนาดนั้นนะคะ ได้ค่ะคุณน้องคุณน้องจะขึ้นไหมครับพี่จะถ่าย ฮะ กลางร่มไม่ลดใช่ไหม มันจะร้อนมันจะร้อนยังไง อ่าภรรยาผมจะขึ้นไปกลางร่มนะครับเดี๋ยวตากเสื้อกลางร่มบนเหลืองผ้า เรียนผูกวะ ถ้าเรียนผูกต้องเรียนแก้นะ เออมันก็ดีมันก็ดีโอ้ผูกเยอะด้วยโอเคก่อนแค่นี้ก่อนไปแกะร่มให้ภรรยาก่อน โอเค เข้าห้องน้ำไปรอบที่สามแล้ว จากที่นี่นะ วันนี้ท้องไส้ไม่ค่อยดี เหมือนยาที่กินมันเพิ่งทำงาน นี่เราเข้ามาในสวนนะครับ นี่สวน เห็นสวนไหม ไม่มีรถสวนนะ คนสวนก็ไม่มี นี่ใครสวนเลย โอ้ยแบบป่าสวยนะ เขียวเขียวพจีเลย ที่เดินจากห้องน้ำมาเลยนะ เห็นแฟนมาขายอยู่ ภรรยาภรรยา ไอ้บอกว่าวันนี้ ดูมีคนนะแต่ว่า ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ขายได้ ขายได้แต่ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรหรอก พอขายได้ วันนี้คงจะรีบกลับด้วยภรรยาโอ้ย ซักผ้าเหรอ เอาผ้าเอาโอ้โหเช้าเอาเอาเอากลับมาเยอะเลย ไม่หรอกที่ซื้อซื้อเสียบมันเย็นด้วย เดี๋ยวไปกินทำอะไรลูกกินเลย กลับบ้าน วานเลยก็เพียบเลยว่าฝนตกไง เมื่อวานนี้จริงๆไงอยู่อยู่จะอยู่ยาวนะแต่ฝนตก ฝนตกหนักเลยนี่ร่องรอยเลยฟ้า เปียกเลยตกหนักมากวันไม่ถ่ายวิดีโอ เออเคยได้แล้ว ไม่ต้องสู้แล้ว หมดแล้ว มีคนวิ่งแล้วหมด แต่ไปวิ่งตัวนู้นไปไปร้านนู้น วิ่งแล้วหมดแล้ว ไปวิ่งแล้ว เราไปดูข้างหน้า กาแฟอยู่ วิ่งไปยังไงบ้าง อ๋อเดียว ไหวปะคะ เนี่ย ไหวไหมคะ ลูกค้ามาครับลูกค้ามา เฮ้ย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  ไม่ซื้อเว้ย มาบ่อยอันนี้ไม่ซื้ออ่ะ ลูกค้าประจำปะเนี่ย เห็นมาบ่อยจัง เนี่ยกันตรงนู้นตรงนี้มันต่างตรงนี้แหละ
เราถามว่าทำไมย้ายมาตรงนี้อ่ะ บอกเปลี่ยนมั่งดิเผื่อได้ลูกค้าแถวนี้บ้าง
<laughs> ไม่มีหรอก
ลูกค้ารถสิบล้อ
นี่ตรงนู้นขายดีกว่า
หรือว่าตรงนู้นมันคนมันเยอะ
เออตรงนี้ขายดีกว่า
คนชอบเดินลงมา
ก็ วันนี้นะครับก็ อย่างที่ตามคาดพฤหัสเงียบ แต่ก็ได้วันนี้ก็พอได้เจ็ดร้อยแล้ว ก็คือเงียบแต่ว่าเราก็อยู่ได้เพราะเราถือว่าเรา มีมีบรรทัดฐานอยู่ เวลาสัก สามพันกว่าแก้วใช่ไหม
สามพันห้า
สามพันห้าไปใหญ่ โอเควันนี้จะได้เดินเข้าไปในอีกวะเนี่ย ไม่มีอาการอย่างเงี้ย เก่าจะอดทนได้ไปที่บ้านทีเดียวเลยเกลียดเดินเข้าไป โอเคโอเค